ช่วงสุดท้ายของ Most News นะคะ อย่างที่ได้เรียนกับคุณผู้ชมไปตั้งแต่ช่วงแรกนะคะว่าวันนี้ค่ะ
ครับ
ทางทีมงานของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากรักษาการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านดรพีรพันธ์พาลุสุขนะคะ เกี่ยวกับประเด็นของการนำเอาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เข้ามาช่วยแก้ปัญหานะคะ กับภัยแล้งที่เรากำลังเผชิญกันอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Most Issue ค่ะ
พอเอ่ยถึงเรื่องของภัยแล้งนะครับน้องนุ่มครับมันเป็นปัญหาที่ควบคู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
อืมใช่ค่ะ
ในแต่ละปีที่ผ่านมานั้นเราก็จะได้เห็นนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลก เพราะฉะนั้นพอมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ประกอบกับประเทศไทยของเรานะครับอยู่ในจุดใกล้เส้นศูนย์สูตรอันนี้คงทราบกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเทศที่เรียกว่าอากาศร้อนเกือบจะทั้งปี
ค่ะ คือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าร้อนตลอดเลยนะคะอาจารย์คะ
ใช่ฮะถูกต้องครับปีนี้ร้อนเร็วแล้วก็จะว่าร้อนนาน
ค่ะ อืม
พอร้อนนานแล้วนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคนที่เดือดร้อนมากๆเลยก็คือพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในหลายๆพื้นที่เขาบอกว่าทั้งร้อนทั้งแล้ง
โอ้โฮ
ไอ้ร้อนนี่ก็คือความเป็นอยู่ก็ลำบากแล้วนะครับแต่ว่าพอแล้งเนี่ยพี่น้องก็ต้องออกไปทำการเกษตรและการเกษตรนี่ต้องพึ่งพาอาศัยอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ อาศัยน้ำค่ะ
แน่นอนทีเดียวใน
คือทำ ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะพี่น้องเกษตรกร
แน่นอนครับ ในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับก็บอกว่าแต่เดิมเนี่ยที่เป็นแหล่งน้ำ
ค่ะ
นะครับเราไม่เคยมีปรากฏการณ์เกิดสันดอนทรายเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็มีเห็นไหม
ก็เกิดขึ้น อืมค่ะ
แล้วก็หลายๆที่ที่เป็นแหล่งแหล่งต้นน้ำนะครับน้ำดิบในการที่จะผลิตน้ำประปา
ค่ะ อืม
ก็เดือดร้อนอีกเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวทางของการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พี่น้องกำลังเผชิญอยู่ต้องอาศัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แต่แต่ไม่ใช่หมายความว่ากระทรวงเดียวนะฮะ
ค่ะ
ยังมีอีกหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะมาบูรณาการเขาก็จะมาร่วมมือกัน
ค่ะ
นะครับใครที่ถนัดอย่างไรก็ไปช่วยอย่างนั้น
ใช่แล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะ
นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้นะคะ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหานะคะ ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราอยู่ในขณะนี้
ครับ
อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยคือ นำ เอ่อ มีการนำองค์ความรู้แล้วก็หลายหน่วยงานเข้ามาช่วยอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าถ้าเกิดเราได้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีความทันสมัยแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของกุศโลบายเรื่องของเทคนิคเข้ามาช่วยนะคะ
ตัวอย่างประเทศที่ประสบความสำเร็จจากการเอาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไปแก้ปัญหาคือประเทศอิสราเอล
ค่ะ ค่ะ อื
อิสราเอลนั้นเป็นประเทศที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่นั้นเป็นทะเลทราย
ม ค่ะ ร้อนมาก
แล้วใครจะไปคิดว่าประเทศทะเลทรายนั้นจะสามารถที่จะเนรมิตพื้นที่แถวนั้นให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวขึ้นมาได้
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ทำอะไรใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ค่ะ
เราได้ยินได้ฟังมานานหลายปีมากเลยทีเดียวกับการที่เปลี่ยนแปลงพื้นที่นะครับที่เรียกว่าน้ำหาได้ยากมากคือ
ค่ะ อืม
ที่ไหนมีน้ำเขาเรียกโอเอซิส
ค่ะค่ะ
นึกออกไหมครับแต่ว่าในส่วนของอิสราเอลนั้นสามารถที่จะทำพื้นพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายให้ปลูกพืชได้นะครับเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ไปขุดลงไปลึกๆแล้วก็เอาแผ่นพลาสติกที่มีคุณสมบัติพิเศษนะฮะในการอุ้มน้ำเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมีการปรับปรุงไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้เขาเป็นประเทศที่เรียกว่าศักยภาพในเรื่องของการแข่งขันนี่เหนือกว่าหลายๆประเทศทีเดียว
ค่ะ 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 ค่ะก็ไม่ได้กลายเป็นประเทศร้อนเหมือนที่ใครๆหลายคนมองแล้วก็ติดภาพนั้นกันอยู่นะคะเอาละมาดูในส่วนของประเทศไทยของเรากันบ้างนะคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เนี่ยแหละค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นะคะ ของท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ท่านดอกเตอร์พีรพันธ์พานุสุขกันว่าท่านได้มีการนำองค์ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องคนไทยของเราอย่างไรนะคะ
ครับ
ไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ
วิกฤตการณ์ภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกขณะ ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินมากกว่า ยี่สิบ จังหวัดแล้วทั่วประเทศ โดยสาเหตุหลักคาดว่าส่วนหนึ่งมาจากปัญหาน้ำทะเลหนุนที่ปีนี้หนักเป็นพิเศษ ทำให้ต้องใช้น้ำในปริมาณมากเพื่อเจือจางความเค็ม บางส่วนว่ามาจากสาเหตุการปลูกพืชฤดูแล้งที่ปีนี้มีปริมาณการปลูกมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะข้าวนาปรัง ซึ่งทางกรมชลประทานได้ประกาศเตือนเกษตรกรให้ลดการปลูกลงเพื่อประหยัดน้ำ แต่ก็ยังมีเกษตรกรอีกจำนวนหนึ่งไม่ปฏิบัติตาม หรืออีกสาเหตุหนึ่งว่ามาจากปริมาณฝนตกน้อยในช่วงหน้าฝนปีก่อน ที่ทำให้การกักเก็บน้ำต้นทุนมีน้อยลง จากข้อมูลของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการประเมินผลกระทบทางมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจเป็นตัวเงินพบว่ามีมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจรวมกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาท นับเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ประเทศชาติจะต้องสูญเสียไปจากผลกระทบของวิกฤตการณ์ภัยแล้งในทุกๆปี รัฐบาลเองจึงได้สั่งการหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบไปดำเนินงานแก้ไขหรือบรรเทาปัญหาอย่างเร่งด่วน ทางด้านดอกเตอร์พีรพันธ์ พาลุสุข รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้บอกกับทางทีมข่าว Most News ว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการนายกรัฐมนตรี ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้สั่งการให้คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัย หรือกบอ.
บูรณาการฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อสรุปสถานการณ์น้ำทั้งในและนอกเขตชลประทาน ทั้งนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิศาสตร์หรือจิตด้าได้เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความแม่นยำสูงสามารถระบุพื้นที่ที่เหมาะสมในการเพาะปลูกและได้มีการจัดโซนนิ่งทางการเกษตรและการเพาะปลูกพืชไว้ทางสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร สสนก.จะให้ข้อมูลในด้านทรัพยากรน้ำและการเกษตรเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการการตั้งรับและการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีทางกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวส และสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววได้มีการบูรณาการให้ความร่วมมือในด้านการนำเอาเทคโนโลยีจากการวิจัยพัฒนาเข้าไปช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคสำหรับพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำทางด้านสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ได้มีการวิจัยเพื่อพัฒนาปรับปรุงพันธุ์พืชที่สามารถเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ที่มีน้ำน้อย โดยมีองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช.ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทุกๆด้านเพื่อมาเผยแพร่ให้ประชาชนทราบและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนเรื่องการป้องกันภัยแล้งและประเมินการใช้น้ำในพื้นที่ที่มีปัญหาและให้กรมทรัพยากรน้ำทำการขุดเจาะบาดาลในพื้นที่ที่มีปัญหา
คือเวลาเวลาลงไปนะเราจะร่วมมือกับหน่วยงานอื่น
ครับ
แน่นอนว่าเรื่องการเกษตรเนี่ยนะฮะคนหน่วยงานหลักก็คือกระทรวงเกษตรใช่ไหมครับแต่ว่าหน่วยงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์จะลงไปให้ข้อมูลเป็นเสริมอีกทีหนึ่งนะครับและเอาข้อมูลหลายอย่างที่จะช่วยสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลงไปนะครับงั้นการทำงานเนี่ยเราบางเรื่องเราเป็นพระเอกได้ในเรื่องของข้อมูล
ครับ ครับ
แต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นะเนื่องจากเราไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำในพื้นที่นะครับแต่ว่ากระทรวงที่เกี่ยวข้องนะเรื่องการเกษตรแน่นอนเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรมีหลายหน่วยงานที่อยู่ตรงกับชาวบ้านเลยเราลงไปช่วยกันทำครับป้อนให้ข้อมูลเช่นกันร่วมกันทำอย่างเนี้ยก็จะช่วยในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ดีขึ้นและก็ตรงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้ด้วย
ท่านได้บอกต่อว่าปัญหาภัยแล้งในปีนี้จากข้อมูลแล้วอาจจะไม่รุนแรงเท่าปีที่ผ่านมาแต่ท่านเข้าใจในความรู้สึกประชาชนว่ายังไงภัยแล้งก็ย่อมส่งผลกระทบอย่างแน่นอนประชาชนก็ต้องหาทางป้องกันไว้และเพื่อที่จะหาทางแก้ไขในระยะยาวต่อไปท่านได้ฝากถึงประชาชนว่าข้อมูลของกระทรวงวิทยาศาสตร์นั้นมีอยู่มากสามารถนำเอาไปใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจและถ้าหากมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆสามารถติดต่อมาที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้โดยตรง
ได้ฟังท่านรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาเล่าให้พวกเราฟังแบบนี้
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆท่านคงสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคงอย่างที่เรียนนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าหน่วยงานหลักหรือว่าหน่วยงานอื่นๆมาช่วยเท่านั้น พวกเราต้องช่วยเหลือกันด้วย
ใช่ค่ะโดยเฉพาะประชากรโลกไม่ใช่เพียงแค่ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ
นะครับ อืม ครับ
ส่วนหนึ่งตอนนี้เราต้องยอมรับเลยว่าปัญหาภัยแล้งที่เรากำลังเผชิญอยู่ทั่วโลกขนาดนี้ เกิดจากฝีมือของมนุษย์เราเนี่ยแหละทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
นั่นเอง ครับ นั่นเอง
ต้องช่วยกันค่ะ อาจารย์ค่ะ
ทำไงได้ล่ะครับ ในเมื่อทุกคนช่วยกันทำก็ต้องช่วยกันรับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไข
อืม แต่จำได้ข้อมูลอย่างหนึ่งอาจารย์คะ
นะครับ
เคยได้ยินไหมคะว่าที่ประเทศของเราเนี่ย เมื่อช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมามีการรณรงค์เรื่องของการปลูกต้นไม้
อืม แน่นอนฮะ
หนึ่ง คนปลูก หนึ่ง ต้น
ใช่ครับ
ถ้าทุกวันนี้เรายังช่วยกันอยู่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ย น่าจะทำให้โลกของเรามีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น
ก่อนที่จะปลูกต้นไม้จริงเขาบอกว่าต้องปลูกต้นไม้ในใจก่อน
นี่ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้ในใจก็แปลว่าเรามองโลกนี้ที่เป็นสีเขียว เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ต้องมีรอยยิ้ม ใช่ค่ะ
นะครับไม่ทิ้งขยะไม่สร้างมลพิษสิ่งต่างๆเหล่านี้เราปลูกขึ้นในใจได้
ค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับจากนั้นก็ไปลงมือปลูกจริงๆแน่นอนเลยทีเดียวครับกับภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกานะครับซึ่งใครที่ได้ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นก็คงจะสนุกตื่นเต้น
ไปกู้โลกกันดีกว่าค่ะอาจารย์คะ ค่ะ
และอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เอาคำตอบที่ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้มาตอบคำถามกันด้วย
ใช่แล้วนะคะก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะมีคำถามประจำสัปดาห์นะคะ
นะครับ
ให้กับคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกกันนะคะ จากภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกาค่ะ ตอนมัจจุราชอหังกานะคะ มีคำถามว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร คนที่ดูอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
น่าจะตอบง่ายๆแหละนะคะ
ใช่ครับ
เอ็ม เอ็น หนึ่ง ค่ะ มีชื่อว่าหน่วยแซลนะคะเอ็มเอ็น
ครับ
สอง มีชื่อว่าหน่วยซิลนั่นเองค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะ
ครับ
ส่งคำตอบของคุณมาที่ เอส เอ็ม เอส ค่ะ เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์นะคะ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือว่า เอ็ม เอ็น สอง อย่างที่บอกไปนะคะสี่หกแปด
ฮะ
เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ หก บาทค่ะ
ครับ
ผู้ที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับรางวัลค่ะ เป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สอง ที่นั่งนะคะ แล้วก็บัตรโยโบลิ่งค่ะ จำนวน สอง ใบด้วยกันจำนวน สี่ รางวัลนะคะก็มาร่วมสนุกกัน
ครับ เพราะฉะนั้น จะมีผู้โชคดีถึง สี่ ท่านนะครับ เรียกว่าดูหนังเสร็จนะฮะ
โอ้โหค่ะ
ก็เล่นโบว์ลิ่งต่อได้เลย ขอบคุณทาง Major Cineplex ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็คือเนื้อหาข่าวสารที่เกิดขึ้นนะคะ ในแวดวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ Most News ของเราในวันนี้นะคะ อาจารย์นะคะ แล้วก็นุ่มนะคะ พร้อมกับทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้กลับมาพบกันกับ Most News สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คำถามประจำสัปดาห์ ภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา มัจจุราชอหังการ หน่วยปฏิบัติการพิเศษในภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง Cell เอ็ม เอ็น สอง Seal ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ หก บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สอง ที่นั่ง และบัตรโยนโบว์ลิ่ง สอง ใบ จำนวน สี่ รางวัล